ในคลิปนี้ผมพาทีมงานของผมเอาชีวิตรอดเป็นมดหนึ่งวัน แต่ว่าเอาชีวิตรอดปกติมันจะธรรมดาเกินไปนะครับ ผมเลยมีกรงล้อพิเศษนะครับผมนะ ที่แข่งกันนะครับผมนะ ก็คือถ้าใครแบบว่าทำภารกิจเสร็จคนแรกก็ได้ไปเลยครับ ได้คะแนนไปเลยนะครับผมนะ จะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์ดูคลิปกันเลยนะจ๊ะ ไปกัน ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคทุกคนเราไปดูภารกิจแรกกันดีกว่าว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับไปโอเคพร้อมแล้วจะกดหมุนแล้วนะทุกคนมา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 
ขอให้ได้ขอให้ได้ดี
สาธุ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 
ฆ่าใครสักคนโอเคใครฆ่าได้คนแรกได้ได้สิบคะแนนครับทุกคน
ๆเอาเว้ยเอาเว้ยอย่าหันหลังให้ศัตรูอย่าหันหลัง
ไอ้มดนี่จะมดจะวิ่งไปไหนจะมด
มานี่มานี่
เอ้ย
เอ้ย
เขาทำอะไรกันไม่รู้เราตัดไม้ก่อนก่อน
อย่าหันหลังให้ศัตรูศัตรู
แป๊บนึงทำไมทำไมลุมตู
อย่าหลังให้ศัตรู
มานี่
ทำไมลุม
อืม
มานี่
ตูทำไมลุมตูล่ะ
หันหลังแล้วอ้า
อืมอืม
การการเขาจะฆ่าไมเนอร์ได้อยู่แล้วฮะ
ทำไมต้องลุมเราทำไมต้องลุมเรา
การหวานตายด้วยหวานตายด้วยหวาน
การ
เอ้ยติดติดติด
โอเคพี่โตได้สิบคะแนนว้า
โอ้การเขาอุตส่าห์ฆ่าไมเนอร์จะตายแล้วอ่
โอ้ไม่นะ
โอเคครับทุกคนผมจะ
ะ ขี้โกงมาก
ผมชนะทุกหน้าทุกคนใน challenge แรกเฮ้ย
เชอ
ทำไมไมเนอร์แบบ
โดนลุมมาโดนลุม
ทำไมไมเนอร์โดน
ไรพอแล้วไปตีได้ไหม
ทำไม ทำไมไมเนอร์โดนแบบ
โอ้ไมเนอร์จะตายอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
มันได้เลยกี่หัวใจ
เหลือสองหัวใจกับอีกครึ่ง
การไม่น่าเลย
นี่ที่รักก็ได้หัวเกมมาด้วย
ชนะอยู่แล้ว
โอเคถ้าพร้อมไปดูอีกภารกิจเลยดีกว่านะจ๊ะโอเคตอนนี้ผมได้สิบคะแนนนะครับทุกคนมาเรามาส่งมาที่สองกันต่อเลยนะครับโอเคสามสองหนึ่ง
ได้อะไรได้อะไร
เต็ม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 
เฮ้ย เลย
อะไร
ทำชุดเกราะนะครับ
ชุดเกราะโอ้โห
คือทำแบบว่าทำชุดเกราะนี่คือทำก็
โอ้โห
โอ้โห
เรียกว่า full armor ครับทุกคน
โห
full armor
ตาย
ทั้งเซตเลยเหรอพี่
โอ้ต้องหาของ
ใช่
ทั้งเซตเลยเหรอ
โอ้
full armor เซตอะไรก็ได้ครับเซตอะไรก็ได้
โอ้โหตายตาย
full armor armor
ตายตายตาย
โอ้อันนี้ตายจริงตายจริง
ก็ใช้ใช้เวลาหน่อยนะครับทุกคนอันเนี้ย
โอ้โห
โอ้ใช่โอ้ทุกคนวันหน้า
นี่ครับ
วัวโอ้
สั่นวันหน้าสั่น
ไอโช
ไอแดงมันเป็น
ฆ่ากูทำไม
อ้าว
โอ้โหไอแดงแม่งนักสู้
แค้นนี้ต้องชำระ
อันเก่ามันจบไปแล้วฮัลโหล
นี่ทุกคนผมเจอแหล่งอาหารครับอย่างแรกนะครับเราต้องหาอาหารกันนะครับการเอาชีวิตรอด
พี่การขู่ได้ไหมพี่ผมขอขู่หน่อย
ขู่อะไรวะเอาเลย
<chuckles>
ขู่ไอโชเงินเดือน
มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่อนุญาตให้หัก
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยทุกคนมันไม่ใช่เวลามันตลกนะครับทุกคน
งั้นงั้น งั้นพี่ไม่ให้จ่าย
ทุกคนมีเวลาในการทำคะแนนนะครับถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะแพ้ครับผม
เร่งนะครับเชฟ
เฮ้ยรู้ละไล่ฆ่าดีกว่า
เบแม่ง
โอ้โห เบแบบเบ
อ๋อแบบเป็น
กูไล่ฆ่า
ไม่กินเอาเอง
โจรเป็น
ดีกว่ากูไม่เอาแล้ว
เบ
โจร
คะแนน
แบบอันนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อเป็นโจรว่างั้น
เออแบบขโมยหาขโมย
กบฏอะกบฏอะ ทำไม่ทันอยู่แล้วฆ่าไหม
เออ นี่ครับผมอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณคืออาหารนะครับอย่าลืมนะครับผมคุณมีเวลาสิบห้านาทีนะในการรังสรรค์อาหาร
<chuckles> ฮึบ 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 คือผมจะบอกว่าผมไม่ผมไม่มีอาหารเลยครับแต่นี่ไม่ใช่นะคนละคนละรายการ
มาสเตอร์เชฟ
ไอ้ยอยู่ไหนไอ้พวกมดอะไอ้พวกมดอะไอ้พวก
มัส
ไม่รู้ครับผม
มดกระจอก
เหมือน
อยู่ใต้ถ้ำ
อะอยู่ไหน
ไม่รู้
เราเ
อยู่ใต้ถ้ำ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หมือนเราอยู่ใน Hunger Game อ่ะเหมือนเรากำลังทำอะไรกันอยู่
เหมือนเบกำลังจะแบบไล่ฆ่าทุกคนที่มี
ไอ้มดอยู่ไหนไอ้มด
อ่า
เฮ้ยแม่ใครเฮ้ยแม่ใครชื่อมดเปล่าหรือเปล่าอะขอโทษด้วยนะ
ใต้ดิน ไม่มีไม่มี
<chuckles> ไม่มีครับไม่มีครับ
ขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีคอมเมนต์มาก็ได้นะพี่แม่
แล้วมั้ง
พี่บูลลี่แม่ผม
ผมแม่หนู แม่หนูชื่อมดอะไรเงี้ย
หนูจะไปฟ้องแม่
พี่ล้อชื่อแม่ผมเหรอ
เรียบร้อยไปโดน unsub กับกด report
เฮ้ยมี
น้องน้องดูอยู่เนาะ
มีน้องนกด้วยอะน้องนก
ไปเรียกแม่นะ
โอ้ยทุกคนผมต้องรีบหาเนื้อสัตว์ว่ะเออ
โอ้ทุกคนแบบ
ผมเจอแต่ถ่าน
เออ
ผมต้องการเหล็กไม่ใช่ถ่าน
เจอฐานดีแล้วพี่ยังไม่เจออะไรเลย
โช เราต้องเราเป็นคนไม่เอาถ่านเหรอก็ดีนะ
มีนกด้วยอ่ะนกน้อย
ผมเป็นคนเอาถ่านพี่
จิ๊บจิ๊บ
ผมเก็บถ่านไปแล้วยี่สิบอัน
โอ้ทุกคนมันยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เขาเจอแร่ที่มันเหมือนเหล็กแต่มันไม่ใช่เหล็กมันคือแร่อะไรเนี่ย
เจอแต่หินน่ะเอ้ยเจอถ่านแล้วตอนนี้ว่าจะเป็นคนเอาถ่านทุกคน
มันคือแร่คอป copper เหรอเฮ้ยทุกคนเบมได้อุปกรณ์แล้วเราต้องฆ่าเบมแล้วทุกคนต้องรวมพลังกันแล้ว
ทำไมมันมีแต่ทรายอ่ะ
เออเฮ้ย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 
จริงจริงอันนี้
บอกไอ้นี่ไง
โจรมีคนเดียวโจรมีคนเดียว
ไหนบอกเป็นโจรไง
<chuckles>
ทุกคนคือโจร
โจรกำลังจะโดนปล้นซะเอง
อย่าเพิ่งแย่งอาชีพเราสิ
โจรปล้นโจร
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย โจรปล้นใจ
เฮ้ยเจอถ้ำหูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหวานเฮ้ยหวานอยู่ไหนทุกคนตามตามล่าหวาน
มดเจอทางตัน
ทุกคนกำลังจะตายทุกคนกำลังจะตาย
เฮ้ยไม่มี
ใครก็ได้ไปสับที
ไม่มีนี่น่าต้องหาของใหม่นะครับถ้าคุณตายคุณต้องหาของใหม่นะครับคุณมีเวลาแค่
ลาก่อนพี่หวาน
เออทุกคนกำลังจะตาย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 
ห้า
<laughs>
เขาเจออะไร
พี่หวาน
กล้อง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 พี่หวานตอนนี้มันจะเป็นยังไง
พี่หวานผมจะบอกว่าผมผมเหลือแค่
ว้า
ทุกคนกดทุกคนกด E ดูดิแล้วมันจะเห็นงบมดพอโยกหัว
<laughs>
อืม
แล้วเป็น The Rock ไง The Rock
มดมด
ไม่ไม่ไม่
มดมดหน้าโคตรอนิเมะเลย
คุณทำโมเดลครับคุณทำมดดีๆหน่อยครับ
ดูดวงตาของมดตัวนี้สิ
เฮ้ยทุกคนแบบว่าหวานรอดแล้วว่ะมีอาหาร
พี่หวาน พี่หวานเลือดพี่เหลือเลือดพี่เหลือเท่าไหร่
เผาขิง
เอ้ยเจอเจอโคอาล่าด้วยอยากกินโคอาล่าจัง
พี่เหลือใจหนึ่งครึ่งหนึ่ง
โคอาล่ามาสขนม
ไอ้ซอมบี้ถือปืนซอมบี้
โอ้
ตอนเด็ก
ถือปืน
ต้องการอาหารด่วนต้องการอาหารด่วน
ไว้ ไอโชอยู่แถวกู
ไว้ ไว้ไว้มีคนตายไว้
โชอยู่ไหนน้อง
อยู่ในใจเสมอ
เออ เฮ้ยพี่เกือบตายแต่ว่าโชว์ตายเลยนะ
เฮ้ย น้องอยู่ไหน
ไม่พี่เมื่อกี้ผมเหลือแค่ครึ่งหัวใจอ่ะ
ออกมาเถอะนะ
เฮ้ยทุกคนแบบต้องการอาหารด่วนแบบมันแบบเหลือแค่สามหัวใจ
ไว้นี่มันตาโตเตี้ยหัว
ไอ้มดแดงอยู่ไหนวะไอ้มดแดงไอ้มดแดงไงอยู่ไหน
อาหาร
ใต้ฟ้าบนดิน
ใต้ฟ้า
ไอวอนอาหาร
ใต้ฟ้า
ใต้ฟ้ามันดิน
เฮ้ยการโอ้ทำไมมีหัวเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยคือแกฆ่าเขาได้แล้วได้หัวเขาเหรอ
เฮ้ย
ใช่แล้ว
ไอ้มดแดงไปอยู่ไหนวะ
ตอนนี้เราหาถ้ำผมหาถ้ำไม่เจอไม่มีใครหาถ้ำเจอเลยแฮะ
น่ากลัวเกิน คนหวานเจอถ้ำแต่หวานแบบว่าหวานจะตายหวานไปเจอซอม
ใครจะหาก็หาไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้เนี่ยซอมบี้อีกแล้ว
ใครจะหาก็หาไปตอนนี้หามดก่อน
ตายแน่ <chuckles>
<laughs>
อยู่ใต้ฟ้าบนดินหาว
หาขโมย
เฮ้ยไอ้มดแดงอยู่ไหนวะ
ใต้ฟ้าบนดินบอกอยู่
โอเคทุกคนผมหาไม่เจอแล้วผมว่าได้เวลาที่ผมจะต้องลงลงด้านล่างกันแหละ
คนมันหาอาหารจนหวานลืมไปแล้วว่าถ้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยผมเจอไส้เดือนด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ให้ไม่แบ่งใคร
เฮ้ย เฮ้ยเจอเอส
เอ้ยมีไส้เดือนมีไส้เดือนด้วยอ่ะ
ซี พี
เอส ซีพี
เจเอส ซี พี
ฮะตายแน่ๆเบ
ไม่ ไม่ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่ามันตัวขาวๆขายาว
อะ
อ๋อเอ้ย
อาร์ ไอ พี รอแล้วกัน
ไปแล้วเจอแม่มดสองตัวเลย
ระวังนะเบแล้วแล้วมันกินเบนะ
แต่พอเบ
เฮ้ยมาดิ
จมูกยาวๆด้วยก็
จะกรี๊ดแตก
กิน
งวงนะ
ไม่อู้โอ้สอง
เลยอ่ะ
อุ๊ย
ตัว
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
สองตัว
โอ้ว้าวบ้านหมาหมาบ้านผมเขากัดกัน
โอ๊ย
อ๋อบ้านหมาบ้านหมา
<laughs>
บ้านหมาผมก็กัดกัน
บ้านหมาบ้านหมา
อ๋อนึกว่าไก่กับหมาเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
เอ้ย
ของ
เฮ้ยอันนี้ก็
เกินไป
ใครตก
พูดถูก
เปล่า
ไม่รู้นะ แต่ว่าเก็บไปแล้วขอโทษแล้วกัน
ว้ายตัวอะไรเนี่ย
เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะได้ครบวะเนี่ยครับโอ้ย
อ๋อดวงเดียว
มีใครได้สัก
โอ๊ยทุกคนถ้ำมันหายไปแล้ว
มีใครได้สักสักส่วนยัง
ดวงเดียว <gasps> หัวใจ
ทุกคนถ้ำมัน
พี่
เหลือดวงเดียว
หายไป
พี่การพี่การน้องกลัว
ทุกคน
เอ้ย
เจอหนอนใต้
ถ้ำมันอยู่ตรงไหน
โอ้ยผมเจอเหล็กทุกคนโอ้
สะพาน
my god
อาทุกคนหวานเจอซอมบี้
เอ้ยผมเจอตัวอะไรไม่รู้ดำๆตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอือ
เฮ้ย
แล้วก็เจอตัวอะไรไม่รู้ขาว
เออตายอีกแล้วมีแต่คนตาย
ตัวขาว
มันอยู่แถวเราไอ้นี่มันอยู่แถวเรา
ขาวขาวตัวใหญ่
ๆ ซอมบี้
อ้าซอมบี
ไอ้นี่เปล่าไอ้นี่เปล่าอะไร
้
แพ้แล
วะไอ้
้ ว
ทุก
หนอนใต้
กำลังจะ
คนถ้ำมันหายอะ
หนอนใต้สะพาน
กล่องคราฟก็หาย
เมื่อกี้หาเหล็กได้เจอเยอะเลยอ่ะ
ว่ายงูงูงูตบ
เออเมื่อกี้ก็เจอเหล็กอะ ยังเอาไม่หมดเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ๆนะครับ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่เลยครับคนที่ไม่ระมัดระวังตัวก็ต้องตายเป็นธรรมดาทุกคน
โอ้โฮ ทุกคนหน้าหวานสั่นหมดโอ้โฮ
เฮ้ยพี่การมันคือตัวอีหยังอะเนาะเฮ้ย
ทุกคนหยุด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 หาของแล้วไปฆ่าพี่การดีกว่าปะ
ซีดมันสั่นซีดมันสั่นซีดซีด จริง อันนี้จริง
ไม่ตอนนี้
เออ
อันนี้พี่เห็นด้วย
ของอะไม่ต้อง
ไปนึง
ของอะไม่ต้องเซตเรียงก็ได้นะแบบมาผสมกันได้ไปแต่ละส่วนอะเข้าใจปะ
อ๋อ ขอแต่ว่าเป็นแบบเป็น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใช่แล้ว
ชุดเกราะ ชุดเกราะใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยมดกลัว
ทุกคน <chuckles> ถ้ำมันหายไป
พี่การพี่น่า
ว่า
แล้ว
จะลงวัดชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ
รออีกแล้ว
ถ้ำหายไป
ไม้ก่อนนะพี่
ชุดเกราะไม้เหรอครับโอ้โหมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าครับมันไม่มีมอดอย่างนั้นหรอครับ
แล้ว เมื่อกี้หนีมา
เฮ้ยหอคอยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาแอบลงมอดมาเปล่า
หนีมาจน อุ๊ยทุกคนเจอ Skeleton
อัดกับฟรีโต๊ด อัดกับฟรีโต๊ดต้องยากๆหน่อยทุกคน
ว้ายทุกคนเจอ Skeleton
เออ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 
ไปเจอหาดแล้วเจอหมูแล้ว
นี่ทุกคนผมได้ชิ้นส่วนแรกแล้ว
เจองัวเจองัวเจองัว
โอ้ทุกคน หวานว่าหวานน่าจะหาถ้ำตัวเองไม่เจอแหละ เพราะฉะนั้นหวานต้องลงถ้ำ ถ้ำใหม่อะ
ใครจะหาใครจะหาหาไปเลยตอนนี้หนีอย่างเดียว
ครับ
เอ๊ย
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวหนี
แล้ว
เชี่ยไอ้เค
หนีแล้วจะได้หนีแล้วจะได้คะแนนเหรอวะ
เจออีกแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่เอาก็ได้
เฮ้ยต้องเอา
ทุกคนหวานกำลังจะตาย
อินดี้เฉย
เอ๊ย ทุกคนหวานจะตายแล้ว
ตายเลยตายเลยตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
ทุกคนหวานเหลือสองหัวใจ
งานศพมีอะไรกินมั้ง
หวานกำลังโดนสองตัวไล่ล่าทุกคน
ลาก่อนนะครับพี่ผมจะจดจำ
ขอโชคดี
อาร์ ไอ พีรอ
พี่ตลอดไป
ไม่คือตอนนี้เอาจริงๆแม่มดหลงทางเว้ย
ว้าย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 
ใช่
มด
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ทุกคนหวานอุตส่าห์เจอถ้ำ
มดกำลังหลงมดกำลังหลงทางที่ไหนครับ
เอ่อในป่าครับเจอ เอส ซี พี เต็มเลยครับ
โอ้ แล้วป่าเยอะแยะไปหมดเลยอะ
<laughs>
อ้าวพี่ผมเกมแคส
หนอนหนอนใต้สะพานเต็มเลย
ไม่
ไม่ครับ
เรียบร้อยตัด
เกม
เกมเกม
ตัดตัดศัตรูไปแล้วหนึ่ง
เกมเกมยังดำเนินต่อไปครับผมเกมยังดำเนินต่อไปครับ
เออ เออ พีทแบบว่าเสียโอกาสอีก อ้า ทุกคนเจอซอมบี้อีกแล้ว
อ้าว
ทุกคน เบต้าตายไม่นะ
ไม่ reset ทุกอย่างไง
เดี๋ยว
อ๋อตอนนี้คนที่ยังไม่ตายมี
เอาดีได้ทุกอย่างอ๋อคืออ๋อคือไม่เจออะไรเลย
เจอแต่วัว
คน
ใช่
เจอแต่วัว
ที่ยังไม่ตายเลยก็มีหวานกับการเอ๊ยไม่สิการคนเดียว
เอ้ยวัววัวถือว่าเป็นสัตว์วิเศษนะเว้ย
ทำไม
เฮ้ยเราสามารถทำ
ห้ามฆ่าชัวร์ห้ามฆ่าห้ามฆ่า
เพราะว่าเพราะว่าถ้าฆ่าวัวอาจจะได้เขาเรียกว่า
ทำเกราะได้นะ
drop หนังไงพอหนังก็เอามา craft
เฮ้ยเราเราไม่เอาหรอก
เออว่ะ
quest นี้เราไปเอา quest ต่อไปเว้ย quest ไปคะแนนต้องเยอะกว่านี้แน่นอนชัวร์ป้าบ
อุ๊ยทุกคน หาไม่เจอว่ะ ถ้ำหาย
เอ้ยผมว่า quest
เฮ้ย
ไปแล้ว
นี้มันยากว่ะผมว่าถ้าโอเคเอาเอาเป็นว่าใครทำ
นี่คะแนนเยอะสุดแล้วนะ
quest นี้ชนะเอาเลยครับชนะเลยครับไม่ต้องแข่งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเปล่าเนี่ย
หยอกเล่นครับ
นี่จบเลยมะเนี่ยอ๋อ
อุ๊ย ทุกคนหวานหนีซอมบี้มาเจอซอมบี้
เออคลิปจบเลยนะ
What the fuck
ก็ยังดีกว่าไปเจอ creeper
ว่าแต่มาก
พี่เจอนี้ Skeleton
ผมเจอบาคูมด้วย
ว่าแต่มาก
ทำไมตอน survival ไม่เจอวัวเยอะขนาด
ว่าแต่
What the
นี้มั้งวะ
มาก
fuck อย่าทำเยย ทุกคนถ้ำมันหายไปอีกแล้วอะ
ทุกคนถ้ามันมืดมากอะครับ
ว้าย เออทุกคนกำลังจะตาย
ทำไมมดกากจัง
ลาก่อนพี่หวาน
ทุกคนเจอ skeleton สองตัวซอมบี้อีกสามตัว
หวาน หวานหวานเป็นมดเลยนะหวานจะตายไม่ได้
การมดตัวเบลอ
มดตัวนี้กากจัง
พี่หวานแค่ตายผมยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้
ว่าย ว่ายซอมบี้ยิง
มด
เลยพี่
ปืน
มดใจมด
<laughs> มดใจมด
โอ้ทุกคนว่าเจอแมงมุม
เอ้ยพี่ซอมบอทซอมบี้นี่น่าเกลียดมากเลย
ทุกคนแมลงมุม
น่าเกลียดน่าเกลียดกว่าซอมบี้ก็เองนะ
โอ้โห
อ้าว
โอ้โหโอ้โห
เป็นผมผมต่อยอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียง
โอ้
สีสันไว้
ลาวา
ทุกคน
สีสันสีสัน
ว่ะ
หวานพยายามหาถ้ำแต่หวานเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ว่ายแมงมุม
ลายตัวนั้นฉัน
มด
มาเด
แมงมุม
ฮะ
มดตัวใหญ่ประมาณสามบล็อกแต่มดหนึ่งบล็อกได้สุดยอดเลย
ก็มาดิวะ
โว้
พี่
ว้าทุก
วโว้
ผมเจอตัวอะไรไม่
คนมันมาจริงทุกคนมันมาจริง
ตัวอะไร
โว้วระเบิดดิจิตอลระเบิด
พี่ผมเจอตัว
อันนี้
ดิจิตอล
อะไรไม่รู้อะคล้ายๆมีกล่องนมอยู่บนหัว
แมงมุม ทุกคนแมลงมุมแมลงมุม
<laughs>
แมลงมุมคืออะไรวะ
<chuckles> แมงมุมไง
แมงมุม
ขยุ่มหัวใจ
พี่หวานน่าจะไปเรียนภาษาไทยเพิ่มนะ
แมลงมุม
ขยุ่มหัวใจ
นี่คุณผ่านอนุบาลมาได้ยังไงครับเนี่ย
<chuckles> ทุกคนเจอลาวาทำเกาะลาวาได้ปะเฮ้ยเจอถ้ำ
คุณยัดเงินใต้โต๊ะเหรอครับ
ใช่ครับ
แมงมุมมีสี่ขาหรือหกขา
โอ้โห
หลายขา
แมลงมุมมีสองขา
มีหลายขา
ไม่ไม่ไม่แมงมุมมีสองขาพ่นใยได้ด้วยใส่หน้ากากด้วย
อุ้ย หูทุกคนเจอของดีอู้ทุก
<laughs> เออ
จะพา
คนเหรอชนะ
เออไออัน
ไปดูของดี
ชัวร์ชนะชัวร์
นี้ก็อันนี้เห็นด้วยกับเบอันนี้เห็นด้วยกับเบ
อะไร
ที่เบพูดมาก็มีเหตุผล
มันมี มันมีสามคนสามจักรวาล
<chuckles> ทุกคนเหรอชนะชัวร์
คนตัดต่อเอาเอาภาพขึ้นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่บอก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 บอกก็รู้ดิ
ให้ฆ่าพี่หวานดิ
เฮ้ยยังยังน้องยังพี่ยังหนีซอมบี้อยู่เลย
ผมอยากได้วัวอีกตัว
เฮ้ยตอนเนี้ยฆ่า
เอ้ย
ไม่ไม่
โชว์ก่อนฆ่า
เอ้ย
ไม่ฆ่า
โชว์ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ใครโจใครโจทุกคน
โชว์ ไม่ฆ่าโชว์เดี๋ยวนี้ทุกคนนี่คือคำสั่ง
หา หาผมไม่เจอซี่หาผมไม่เจอซี่
ได้
ซอมบี้
ขอแค่
เลยเดี๋ยวผมจะใช้
ตุยตูดผม
โอ พี ในการหานะครับ
จริงจริงจริงนี่ไงเจอเหล็กแล้ว
โอ้ยอันนี้เกินไปอันนี้เกินอันนี้เกินไป
เนี่ยกว่าจะเจอเหล็กคนคนอื่นเขาจะชนะกันแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ก็แย่เกินไป
โอ้ทุกคนน่ะ
ไม่ผมผมก็ไม่บอกครับว่าให้หาเหล็กครับคุณจะหาอื่นก็ได้ครับมันแล้วแต่คุณครับ
เออหาอะไรก็ได้ที่แบบทำชุดเกราะได้อะ
ไม่ครับหาวัวยากเกินไปผมไม่เจอวัวเลยเจอแต่เอส
เออไม่เจอวัวเลยเจอแต่แบบเจอแต่
ซี พี
โอ้ยไม่ค่อยเจอ
ซอมบี้
ชนะแล้วพี่
หวายนะเออก็หาหวายไม่ค่อยเจอนะ
พี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ชนะ
ไม่เอาไม่ต้องมายุ่ง
ฮะ
แล้วชนะแล้ว
ฮะ
กับเขากันเขาจะตายอยู่แล้ว
ชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้วชนะแล้ว
อะไรอะ
มันโปร
โอเคครับผม
เอาอะไรอะ
พี่ อ้า
โอเคครับไมเนอร์
อ้าวไม่
ไว้
คุง
ไม่ของตกของตก
ไมเนอร์ได้ไปอ่ายังไงนะ
โหการเขาอุตส่าห์เจอถ้ำแบบถ้ำเหล็กที่มีเหล็กเยอะมากอะ
ไมเนอร์ได้ไปอีกสิบห้าคะแนนนะครับ
คุณคาบขวานไม้มาทำไม
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
อันต่อไปเลยดีกว่าทุกคน
โอเค
ผมขอให้มันได้อันที่แบบว่ายากๆครับทุกคนเอายากๆไปเลย
ไม่โอเค
โอ้ยแค่หาชุดเกราะก็แบบโหดเกินเกินพอแล้ว
คา pickaxe
โชว์ฆ่างัวมาตั้งเยอะอะขอเนื้อหน่อยดิ
เออจริง
ไม่พี่ผมตาย
เนี่ย
นักขุดหินตำนานขุดหินได้หกสิบสี่ก้อนทุกคนเริ่ม
ได้เอาเก่าทิ้งก่อนละกัน
หกสิบสี่ก้อนหกสิบสี่ก้อนทุกคนต้องเอาอันใหม่นะครับอันใหม่นะครับ
เออ รับทราบครับเชฟของใครวะเนี่ยเข้าตัวเนี่ย
เอ้ยมีคนรักผมมีคนรักผม
ของใครเข้าตัวไม่รู้ทุกคน
มีคนรักของผมมีคนรักของผม
เออ เร่งมือครับเชฟเฮ้ยใครเนี่ย
ครับ
เชฟครับมีคนโกง
เขาขโมยของ
กติกาไม่มี
เอ้ยมันไม่ได้เข้าตัวกูเลย มันไม่ได้เข้าตัวกูเลย
โอ้โหโคตรเหลี่ยม
กูเป็นคนขุดนะเว้ย โอ้ยน้ำ
ไอเบ้อะเหลี่ยม
ไอ้หน้า
เบ้อะ
อะไร
ไหนมันเอา
เหลี่ยม
ไม่ใช่เรา
น้ำมาใส่กูวะ ตอนแรกมันไม่มีนะ
เฮ้ยอันนี้ใครอะ
เร่งมือครับ คุณเหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีนะครับ
เฮ้ยอย่าแย่งกันคุณดิเฮ้ยเฮ้ยมันมันทุบผมครับ
แยกกันขุดไม่ว่าหรอกแต่มันมีแบบเราขุดแล้วอีกตัวหนึ่งมันมาเอาอะ
ไม่มีวิธีง่ายกว่านั้น อ่ะเออ
อ้าว
ผมได้ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ
ผมครบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอเบไอเบชนะทุกคนไอเบมันฆ่าคน
กูอะเสียเวลากับการเอาไปเนี่ย
โอ้โหไอเบเบจะโหดเกินไปแล้ว
เลือดเย็นมาก
มาก
ผมเก่งผมเก่ง
เออ
โอ้ยเบโอ้เบ
ผมเก่งไม่ต้องชมผมเก่ง
อย่าบอกนะว่าค่าของเอาอะ
สองร้อยไอคิว ใช่ค่ะเอา
ได้ ได้เบได้เจอกันหน้าบ้านเจอกันหน้าบ้าน
โอ้โหเบ โคตรเหลี่ยมอะ
เบได้ไป
เจอกันหน้าบ้าน
ได้พี่
ได้ไปสิบคะแนนนะทุกคน ถือว่าเป็นคนที่เหลี่ยมที่สุดในกลุ่มเรานะทุกคน
โคตร
เจอกันหน้าบ้านแค่นั้นแหละ
แปลว่าไอ้คนที่มาไล่เก็บนี่คือเบใช่ไหม
อยากได้แฟนเหลี่ยมๆโทรมาได้นะจ๊ะกูโง่ๆแล้วก็แบกเหล็ก
โอเคมาเรามาอันต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนมา
ไอเบแม่
เริ่ม
ได้เลย
งเก่งว่ะ ซีซีเนี่ย
อุ้ย
หาเพชร
โอ้
หาเพชรครับทุ
ย
โอ้โห
กคน
ยากสัตว์เลยเนี่ย
โอ้โห เผาอาหารกินกันดีกว่า
แป๊บนึงนะเปิดเอ็กซเรย์ก่อน
ไปเลยเด้อ
ไม่ได้ครับอ้ามใช้เอ็กซเร
ไปเลยเด้อ
ไปไหน
ไปเลยเด้อเจอกันเด้อ
ย์ครับอ้ามใช้นะครับ อันนี้คือเราฆ่ากันไม่ได้ทุกคนใครหาแต่คนแรกขึ้น
ลงล่างนี่เลยจะได้ป่าวะทุกคน
achievement คนนั้นก็เขาเรียกว่า winner ไปเลยนะครับ winner
ไปเลยเด้อทุกคนเจอกันเด้อ
ครับ เกมโหมดเคลียร์เอที
โหทุกคนแล้วเหล็กเอ้ย โอ้ทุกคนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมจริง <laughs> ทุกคลิปเลยไอโชว์เนี่ย
โอ้ย ตกตายอีกแล้วทุกคนต้องการไม้ต้องการไม้ต้องการไม้ต้องการ
ทุกคลิปเลยไอโชว์อะ
เออ
ไม้ต้องการไม้ต้องการไม้
ไม่นะ
ตรงนี้นะที่เราเกิดกันอยู่เมื่อกี้อยู่ตรงไหน
เออ
เออมีโตตามไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรแว่วๆเข้าหู
คนร้องโหยหวน
เฮ้ยไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พูดเลยถ้าถ้าเราเป็นคนตัดต่ออะ
เอ้ย ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ขึ้นยังไงขึ้นยังไงวะขึ้นยังไงไม่ได้
พี่มาติดมาติดไอ้หนอนนี่อยู่พี่
ไม่ได้จะไปด้วยไม่ได้ไม่ได้จะไปด้วยพี่ไม่ได้จะด้วยไม่ได้ไม่ได้จะด้วย
พี่อย่าพี่อย่า พี่พี่มาทำอะไรตรงนี้พี่มันติดหนอนพี่
ทุกคนหวานกับเพชรแบบชิลมากอ่ะแบบเออ
โอเคโอเค
พี่พี่ผมจะตายเพราะหนอน
ปล่อยให้เขาโวยวายกันไป
ไม่ที่ที่ที่เราเกิดอยู่ตรงไหนวะอยู่อยู่ตรงภูเขานี้ใช่ปะโอเค
พี่หวานพี่หวานอ่าเนื้อหมูพี่แบ่งกันแบ่งกัน
เออได้ได้ขอบคุณ
โอเคครับ
พี่การ
ขอบคุณขอบคุณเออ
spawn point ก่อนละกัน spawn point ก่อน
เราชิลๆเว้ยชิลๆนิวยอร์ก
ไออะไรเบต้าเป็นอะไรของเบ
พี่การ
อืม
ไอ้หนอนไอ้หนอนเวนนั่นมันกินผม
นี่เลยแล้วกัน เออว่ะเวลาขุดแล้วมันมีหนอนอ่ะ
เอ้ย โอ้ยตรงนี้มันผมจะลงไปยังไงให้รอดดีวะ
ไอ้ที่หนอนหนอนแม่งหิวแม่งแดกมด
เอ้ยหวานเขาขอที่ขุดหน่อยหวานขอที่ขุดหน่อยนะ
ไม่ต้องมาโยง
อ่าพี่การพี่การให้ทุนให้ทุน
หนอน หนอนมันแดกมด
เอ้ยขอบคุณครับ
มาเอาการมาเอามาเอาเขาถือว่าเขาใจดีแกลงมามามา
เพชร
ไม่อ่ะเพชรใจดีกว่าเอ้ย
เราก็เป็นเพื่อนกันนี่
แล้วแต่
เอ้ยมีซอมบี้ด้วยอ่ะซอมบี้ไหนมันยิงใครวะ
ไม่ต้องเอาแล้วแต่
ตั้งแต่ฟันตั้งแต่มึงฟันกูมานี้เฮ้ยตั้งแต่มึงฟันกูเมื่อกี้กูนะมึงเป็นเพื่อนแล้วไอ้สัส
เพชรเราเพชรเพชรเราก็เพื่อนกันนี่ ไม่ไม่เราเราเราไม่เราไม่ได้ฟันเราแค่เฉาะ
เออ ลงนี้เลยแล้วกันทุกคน
โอเค
อุ้ยทุกคนมาได้ยินเสียงซอมบี้
ของ ของผมจะอยู่ด้านล่างไหมเนี่ยเอ้ยไอ้ไมเนอร์ของพี่มาเว้ย
แปลว่ามันอยู่ข้างบนใช่ไหม ซอมบี้อยู่ข้างบนใช่ไหม
ไม่หา
เฮ้ยทุกคนไอ้ไมเนอร์อย่างเลียมอ่ะ
เออมันได้บอก
พี่เพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยเจเจลลี่เยลลี่เอ้ยทุกคนทุกคนแบบลืมเอาอันนี้มาลืมเอาลืมเอาเขาเรียกว่าอะไรวะเตาเผากับ
<laughs> เฮ้ยเจอเพชร
วายของตก
ที่ครา
ไว้
พี่การของตก
ฟมา แล้วไม้ก็ไม่มี
ของตกลาวาหมดเลยพี่การ
มา
เสียงกรีดร้องแห่งความสิ้นหวัง
ยังรอดอยู่เว้ยยังรอดอยู่
ทุกคนถ้าหวานลงนี้หวานจะตายไหมวะไม่ตายหรอก
ตาย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตพี่ลงไปเลย
อุ้ยถ้าอุ้ยแต่พี่พี่เสียดายของว่ะถ้าถ้าของตกพี่ตายแน่เลยเพราะว่าของพี่เยอะมากอะ
เฮ้ยเสียดงเสียดายอะไรตอนนี้ศักดิ์ศรีมันอยู่ในกำมือ
ศักดิ์ศรี
เออ
กล้าพูดเนาะ
ฉันจะคว้าอนาคตอนาคตอยู่ในกำมือฉันแล้วยังไงล่ะ
นายยังจะ นายยังจะสอนเรื่องศักดิ์ศรีอยู่อีกเหรอ
เบียว
<laughs>
ไอ้ซอมบี้ไปไกลดิ เออกิกะซอมบี้
คนเราชิว
จริงชิลมากพี่
ชิวๆ in New York
อ้าวเซิร์ฟค้างครับ
อ้าเจอถ้ำ
ไม่ค้างครับไม่ค้างครับโอ้ค้างจริงเลยครับ
เอาทุกคนหวานค้าง
เมื่อกี้ครับหายแล้วครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมล่วงลงไปในถ้ำเลยอะ
เฮ้ยมันไม่ไม่มีผีเปรตในถ้ำเลยว่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีเปรตในถ้ำเลย
อะไรบ้างวะเนี่ย
ตรงนี้แล้วกัน
โอ้ยอาหาร
อุ้ยน่ากลัวเป็นบ้าเลย
อาหารที่ฉันหามามันหาหมดเลย
อุ้ยทุกคนเสียงยิงซอมบี้มันยิงปืนอะไรกันข้างบนวะ
ยิงปืนยิงดังจิ้วจิ้วจิ้ว
คนละอันวี
ลิขสิทธิ์แดก
เรา
อะไรเขาร้องเขาร้องเรียกลิขสิทธิ์ไม่รู้เหรอ
พี่การพี่อยู่ไหน
มันอ๋อ
โอ้
โอเคผม
รู้แล้วเสียงซอมบี้มาจากไหนมาจากการนี่เอง
ผมได้เป็นคนแรกเฮ้ยรู้ได้ไงอะหวาน
เพราะว่าเขาดูจอแกอยู่ยังไงล่ะ
พี่การ
โอเคขี้โกงใช่ไหม
พี่การ ผมจะบอกอะไรให้นะ
<chuckles> ใช่
ถ้าผมมีเหล็กอะผมชนะ
อะไร ทุกคนมาโดน เอ้ยมาโดนเออโดนลาวา
อ๋อไอเบไอเบเจอเพชรทุกคนต้องไปเราต้องฆ่าเบนะทุกคน
เฮ้ยไอแดงนี่ใครอ่ะไอแดงนี่ใครอ่ะ
พี่ไม่ต้องฆ่าหรอกซอมบี้มันจะฆ่าผมเองเนี่ย อืมนั่นไง
<laughs>
ไม่นะจุดกูมีเพชร
เฮ้ยไอแดงไอแดงไอแดงเจอถ้ำเดียวกับเราเหรอไอแดง
ฮะ
ไม่นะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
ไอแดงเป็นนักสู้
ไม่นะ
ไอแดงเราอยู่ด้วยไอแดง
ไม่ให้
เพชรกู
ถ้านาย
ไม่ให้ไม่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 
ถ้านายตายเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซ้ำเติมให้
สวัสดีครับเพื่อน
<laughs> ซ้ำศพซ้ำศพ
เออเดี๋ยวเราซ้ำให้
เฮ้ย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 เหล็ก ฉันอยากได้เหล็กใครมันฆ่า
อืม
ทุกคนเขาบอกว่าทอเอยอะไรวะไดมอนด์มันจะอยู่ใกล้ๆลาวาใช่ไหมทุกคน
ฉันเมื่อกี้ อะไรนะ ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงเขาไม่จริงครับไม่จริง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 
มั่วครับไม่จริงครับไม่จริงครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับ
<laughs>
ไม่จริงครับคุณมั่วเองครับคุณอย่ามั่วครับ
จริงครับไม่จริงครับไม่จริงครับ
ใช่เหรออุ้ยทุกคนพังแล้วว่ะดีนะเราครับมา
โอ้ ครึ่งหัวใจ
ไอแดงเราไปด้วยไอแดง
อยู่ไหนก่อนหวัดดีเชอรี่
หวัดดีไอแดงเราไอชมพูเอง
ไอเชอรี่
ไอเฉยรี่เฉย
เฮียซิลเวอร์ฟิช
ไอแดงนายโดนลาวาไอแดงไอแดงลงไปเลย
ลงไปเลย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 
<laughs> พี่ไม่ได้ทำเองเลยพี่ไม่ได้ทำเองเลย
เฮ้ยเจอ เจอ emerald นะบอกว่าเจอ emerald
ไม่นับไม่นับครับไว้
<laughs> อ่า
กำตามทัน
เสียใจด้วยนะครับ เจอ
<laughs>
emerald แต่คุณก็ตายอยู่ดี
เฮ้ย emerald มันหายากกว่าเพชรนะเว้ย
ว้าย ทุกคนมันเกือบตกลาวา
ไม่ครับ เราเราต้องขุดเพชรครับไม่เอาครับไม่ไม่ไม่
อืม
อันตรายว่ะอันตราย
ไม่
No I'm so sad
อืมแซดต่อไปครับ
โอ้ยเสียงอะไรวะหลอนหูชิบเป่งเลย
เสียงจากจอการนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก
ผมออกไปแล้วครับผมแลก
มาลิงกิงกองอยู่ข้างหูเนี่ย
มารีกิงคอง
ก็ปิดเสียงสิจ๊ะ
มารีคิงคองอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เสียงซิลเวอร์ฟิชอ่ะมันตายไปแล้วแต่มันยังหลอนหูอยู่เลยอ่ะ
มันจะเสียเวลาในการหาทองหาเพชร
หวานก็แกพับจอมันดูจอเขาคือแกโคตรโกงอ่ะ
ยังไม่ได้พับเลย
พี่หวานมีเตาเผาไหมพี่
พี่ไม่ได้เอาอะไรมาโต๊ะโต๊ะค้าพี่ยังไม่ได้เอามาเลยเลยไม้ติดตัวก็ไม่มี
เฮ้ย เมาส์เมาส์หลอนเมาส์หลอน เมาส์หลอนจะพากูลงลาวา
ทำไมมอนทำไมมอนทำไม monster มันเยอะจัง
มอนสัตว์
ว้าวไม่เจอ diamond เลยว้าว
เออไม่เจอเลยว่ะ
ผมเจอนะ
เจอไดมอนด์
ใช่ครับแต่ไม่มีที่ขุด
โอ้ โอ้
เอ้ยใครเนี่ย <laughs> เอ้ยใครเนี่ย
โอ้ หวานก็จะตายอยู่แล้ว
ใครเนี่ย
หวาน
สวยพี่หวานสวยสวย
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทุกคน ผ่านไปการ
ตบมือ
จริงพี่หวาน
เอาคืนด้วยการ
แปะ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 
เยี่ยมเยี่ยม
ฆ่าว่ะตอนแรกเอ้ยไมเนอร์ช่วยพี่ด้วยเออโอเคไม่เป็นไร
หวานนั่นมันฆ่าเพื่อ challenge อันนี้คือคือแกฆ่าเพื่อความสนุกของแกอะ
เปล่านะเขาเปล่าแกอาจจะดูผิดก็ได้สีชมพูมีตั้งหลายคน
มา คนเดียว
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 <laughs> เออสีชมพูมีตั้งหลายคนเออ
คนเดียวพี่
เออใครเนี่ยการการ
จ๋าพูดไป
การ
การเอาคืนที่เท่าเทียม
เฮ้ยมือเปล่ามือเปล่ามือเปล่า
ให้เขาฆ่าไปเราก็ชิวๆ
โอ้การของเขาโคตรเยอะ
ชนะเว้ย
ให้เขาฆ่าไปเราก็ชิวๆตอนเนี้ย
หวาน กำไดใครก่อไม่ได้ยานอย่าโกงดิเอ้ยแกโกง
ทำไมอะไร โกงเหรอ
แกโกง
ไม่พี่ยังเคยทีพีไปหาพี่เบเลย
บางทีกูก็ท้อนะ
ไม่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 ห้ามห้ามห้าม
เออทำไมอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยกูตาย
ไม่ปีนี้ก็ปีนี้ก็เวอยู่ข้างบนไง
โหเอออ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ชิบหายกูไปลายต่อไปแน่เลยกูขังตัวเองไว้ก่อนแล้วกัน
อ้าว
โอ้ยต้องหาทางลงแล้ว
ทุกคนมันกำลังจะไปลายต่อไป
พี่หวานผมเจอซอมบี้
ไม่นะ
ช่วยพี่ก่อน
เมื่อกี้ diamond กับที่ขุดอยู่ต่อหน้าแล้วแต่ว่าไอ้
ช่วยพี่ก่อนพี่ก็เชิญถือปืน
พี่ก็เจอซอมบี้
นี่ตกตายเฉยเลย
ผมก็เจอซอมบี้ถือปืน
อ้า
เฮ้ยซอมบี้เอา pickaxe เหล็กมาดิ
วัน
ไม่ให้
ไม่สนอะไรทั้งสิ้นตอนนี้
เอ้ยหวานก็ขอ pickaxe โง่ๆได้ไหมสักอันหนึ่ง
ได้ถือว่าเป็นการที่เขาแบบว่าเห็นใจกันแล้ว
ทุกคน
เอ้ยอย่า set spawn นี่
กันเอาไป
ทุกคน
ดิต้องเซตเข้าไปข้างบน
ทุกคน
เอาเหรออ่ะให้ไปสามอัน
ว่า
ทุกคน
ได้เดี๋ยวเขาช่วยแก
อะไร
อะไรเฮ้ย
เบได้แล้ว
เอ้ยนี่เห็นใจดีเอ้า
อ้าย easy
ไอเบชนะแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไรอะเบ
โจนฮะฝากแชร์ไม่ได้เดี๋ยวคืนนี้ผมไปหน้า
easy
โอ้ย
บ้านเดเบ
ไว้
<chuckles> ได้เลย
พี่เพชร
จะมารอค้างคืนเหรอเพื่อน
เดี๋ยวผมก็จะเจอพี่
โอเคครับทุกคนเบต้าได้ไป
อุ้ย โอ
ยี่สิบคะแนน
easy อ่ะน้องๆ
้
ยี่สิบคะแนนนะครับ
<gasps>
พอพอดีเดี๋ยววันนี้จะไปบ้านเดเบไปส่งเดเบขึ้นสวรรค์ฮะทุกคนว้าย
ตอนนี้คนที่ยังไม่มีคะแนนคือมีแบบถมเถไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มอันสุดท้ายแล้วกันแบบเป็นอันสุดท้ายเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคลิปมันเริ่มนานแล้ว
ใช่
ไปเดี๋ยวจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ
ครับ pickaxe
ใช่ครับ
ครับ pickaxe เพชร
โหดเกิน
สวัสดีฮะ
ซอมบี้
<coughs>
ว้าซอมบี้ซอมบี้
กูหาถ้ำเจอแท้ๆ
นักตัดไม้ตำนาน
อีกแล้ว
โอ้โหตอนเออแต่ก็ดีตอนนี้ไม้ไม่มีไม่มีแบบไม่มีสักอันเลยไม่ไม่ไม่มีสักอันเลยไม่ของตก
เออ หกสิบสี่เหรอ
นี่การ reset ทุกอย่างครับทุกคนมา spawn ที่เดิมหรือยังครับ
ที่เดิมแล้วครับ
ยังครับ
ที พีเอส
แป๊บนึงครับ
เอฟรีโตส
กระเป๋า
นี่ครับทุกคนมาเริ่มครับตัดนักตัดไม้ตำนานเริ่มครับตอนกลางคืนนะ
ดูดู
มา
ครับเพื่อความยากนะครับผม
ไม่
เฮ้ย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 เอาของฝาก
ทุกคนเจอเอส ซี พี
พี่พี่หวานผมพี่หวานผมเอาของฝากมาให้พี่
เฮ้ย
เอาเท่าไหร่พี่การเอาเท่าไหร่
อะไรอะไรอะไร
หกสิบสี่ครับหกสิบสี่
ไม่เอาไปไกลๆ
เอาแบบไม่แปรรูปนะครับแบบไม่แปรรูปนะครับ
ไปไกลๆ
พี่หวานเอาของฝากมา
ไป ไป ไปแล้วพี่
พี่หวาน
โอ้โหพี่ขอตัดไม้แบบชิลๆแบบอีนิวยอร์กไม่ได้เหรอ
โชว์ของฝากโชว์ของฝาก
เอ้ยเจ ซี พี โครงกระดูก
อุ้ยทุกคนมาเจอนี้มันถือปืนโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ย
ของฝากของฝากพี่เพชรของฝาก
เฮ้ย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 
เออกรรมตามสนองซะเพชร
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนพ่อมดวิ่งไล่
หลับให้สบายนะทุกคน
<laughs> ไอ้ช่องไร้ของจริงอุ้ยทุกคนกำลังจะตาย
เอ้า
เฮ้ยแล้วมันติดอยู่ในเนี้ยมันติดอยู่ในแบบบาเรียพ่อมดอะออกไปไม่ได้
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ลาก่อน
อ้าวเรียบร้อยลาก่อนเบไอ
ลาก่อน
เฮ้ย ขุดขุดดินลงได้เปล่าเฮ้ยมันไม่ได้ด้วยอะ
อุ้ยทุกคนเหมือนเกือบไปว่ะ อ้าทุกคนใครตีเนี่ย
เอ้ย ถ้าไม่รู้สึกถ้าถ้าเองไม่รอดก็ฆ่าตัวตายได้นะครับฆ่าฆ่าตัวตายได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีกูจะตาย
เอ๊ได้ไม้
นะครับถ้าคุณไม่
ไม่ครับ
แล้ว
รอดครับ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
พี่มีไม้แค่อันเดียวเอาไปทำไมวะพี่ถามจริง
เอ้ยมาดิพ่อมดแล้วไงอะ
พี่มีไม้แค่อันเดียวอะ
ไม้แบบห้ามแปรรูปนะทุกคนไม้แบบห้ามแปรรูปนะครับ
พ่อมดแล้วไงอะ
ไอโชว์มันเหลี่ยมพี่
ได้เลยเออเอาไปเถอะอันนึงอะ
เออมาดิพ่อมดอะพ่อมดแล้วทำไมพ่อมดแล้วทำไม
ใช้เวลาที่เหลือในการวิ่งหนีแบบซอมบี้อะ
พ่อมดแล้วยังไง
ตัวอะไรนั้น
ตัวอะไรอ๋อซอมบี้
ทุกคน จากที่ฝั่งนั้นเขากำลังแบบว่าต่อสู้กันนะคะตอนนี้แล้วก็มาตัดไม้ชิวๆกันตรงนี้ดีกว่า
พ่อมดแล้วยังไงพ่อมดแล้วยังไง
ไม้คน ไม้คนละชนิดได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อ้าวงั้นก็เอาไปแล้ว
พี่จ๋าหนูฆ่าหนูหนูฆ่าพ่อมดไปแล้วแต่มันไม่ปล่อยหนู
ทุกคนมาได้ยินเสียงซอมบี้
หลับให้สบายทุกคน
โอ้ทุกคนคือการวิ่งหนีซอมบี้มันยากยากที่สุดแล้ว
หนู
มันเหนื่อยกว่าการหาของทุกคนทุกคน
พี่หวานดูกรีดการมากเลยอ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยมันปล่อยหนูมันปล่อยหนูแล้วมันปล่อยหนูแล้ว
ทุกคนดูทุกคนดูมีสามตัวการมันโดนเขาทำไมหวานรับแบบรับ damage วะ
ทำไมมันตามมาแต่ตั้งแต่ไกลโพ้นเลยวะ
มันแบบสู้ชีวิตไงแต่เราสู้
เฮ้ยใครใครไม่เหลี่ยม เฮ้ยใครเหลี่ยมวะเฮ้ย
โอ้โห
ชีวิตแต่มันสู้กลับ
โอ้ยมัน
อ่าได้โชว์เจอกัน
มันวิ่งมาถือปืนนะคือมันวิ่งแบบวิ่งเป็นแบบ
โชว์เจอกันท้ายเดือน
โอ้โห
โอ้ทุกคนเสียงมัน
วิ่งสี่คูณร้อยเพื่อมาฆ่าตู
ทุกคนเสียงมันอยู่ใต้ตีนหวาน
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยหนอนใช้เท้า
โอ้ทุกคนดูมันยืนรอเราดิโอ้มันมันยังมีน้ำใจยืนรอหวานแบบ
เอา
โอ้โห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 อยู่ไม่ได้แล้วจ้ะ
หวานตัดไม้อะ ไปแล้วทุกคน
เนี่ยพี่
อยู่ไม่ได้แล้วจ้ะ
หนีดี
มันมี
อยู่ไม่ได้แล้วจ้ะอยู่
กว่า
สายที่ตัดไม้นะ
ไม่ได้แล้วจ้ะ
หนีดีกว่า
โอ้ยซอมบี้สองตัวอ่ะ creeper
<chuckles>
<laughs> กรรมตามสนอง
สู้ชีวิตมากเลยอะ
นี่ครับผมเหมือนซอมบี้อโพคาลิปส์เลยครับมี
เป็น เป็นไงล่ะฆ่าพี่เป็นไงล่ะ
มีลาดตระเวนนะครับ
ฮึ
ทุกคนคือมันจะเอาเราให้ได้อะโอ้ทุกคนดูมันยืนรอเราดิมันแบบเออรีบตัดฉันจะฆ่าแก
มึงตัดเสร็จเมื่อไหร่กูฆ่ามึงแน่
หลับ
ซอมบี้หนึ่งมือ
โอเคครับ
ให้สบาย
ซอมบี้หนึ่งมือ
ผมอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยครับไม่มีซอมบี้สักตัว
จะฆ่าพ่อเจ้าพระเจ้าฆ่าพ่อข้า
ไม่มีซอมบี้สักตัวแต่มันแต่มันโดนมาแล้ว
ทับทีพีแอดเอ
มันเดินมาแล้ว
ฟรีโตด
อู้ทุกคนดูมันดีเสียงมันแบบอะหึมอะหึมข้างหูน่ะ
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
ทีพีแอดอีไทเท่ากับซอมบี้ไปหาฟรีโต๊ด
ฟรีโตด
มันถือปืนน่ะ
<laughs>
ทีพี
มาดิมาดิ
ทีพีไทซอมบี้ทูฟรีโต๊ดอ่ะ
ตัวเดียวมัน ตัวเดียวมันมันมันไม่อ้าทุกคน <chuckles> ทุกคนมันกำลังจะตาย
พี่หวานเขาดู adventure ที่สุดแล้วนะ
มัน
เออชิลเลยตอนนี้ชิลเลย
ทุกคนต้องเห็นมุมเออ
นั่นไง
โอ้โหทุกคนต้องเห็นมุมกล้องพี่โอ้ไม้กูหล่นหมดเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชนะแหละชนะแล้ว
ทุกคนหวั่นแพ้ยับเพราะ
ไม่จริงโม้
ชนะแล้วครับ
ว่าตายเอาตายเอา
สี่สิบบวกสิบเป็นห้าสิบห้าสิบ
แคปรูปฮะ
ไม่เชื่อโม
ห้าสิบบวกสิบห้าเป็นหกสิบห้าโอเคชนะแล้วครับทุกคน
ไม่เชื่อโม
โอ้ยพี่โตชนะแล้วครับ
ไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย่ อืมซอมบี้เหรออืม
กว่า
อืม โอเค
Yes ครับ
เป็นหมวดพี่ฟูครับผม แล้วมารวมสกอร์กันดี
<chuckles>
อืม
กว่านะครับผม ของผม เท่าไหร่นะ อันแรกอ่ะ อันแรกมันคืออะไรนะ ที่พี่ทำได้อ่ะ
ทำเกาะ
ฆ่าคนใช่ปะ
ค่าขวด
ได้เท่าไหร่วะ
ฆ่าคน
ห้า หรือเปล่า?
สิบห้าบวกสิบเป็น อ่า ยี่สิบห้านะครับ แล้วมีใครได้อะไรบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย
ผมไอเนี่ยครับครับเสื้อผมได้สิบห้า
ผมได้สามสิบ
ไอเบสสามสิบสามสิบคืออะไรวะ
ได้สามสิบก็ยี่สิบไอ้ที่หินแล้วก็สิบก็คือเพชร
อ๋อ
เอ้ยยี่สิบอ่ะยี่สิบเพชรยี่สิบเพชรไอ้สิบก็คือหินที่ฆ่าคน
โอเค โอเคนะ ผู้ชนะก็คือเบต้าผมนั้นทุกคนตบมือตบมือตบมือ
อ้าวอยู่เหรอน้องๆ
แผะแผะแผะ
เย้
ไม่อยากจะคุย
แผะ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 
ตบมือให้ตัวเองครับทุกคน
แต่ว่าแต่ว่าของรางวัลไม่มีนะครับผม
ยกเว้นเบต้า
เจอกันใหม่ที่หน้าที่โอเคบ๊ายบาย
อ้าว
อ้าว
อ้าว